สวัสดีครับ พบกับรายการ เรียล รีวิว นะครับ ในคลิปนี้ AdminPong เองเนี่ยก็จะมารีวิวกับอีกหนึ่งโน้ตบุ๊ก Intel EVO ที่ได้ความเป็น ทู in วัน นะครับ สเปคใหม่ล่าสุดเลยกับ Lenovo Yoga เจ็ด ไอ นะครับ จะมีฟีเจอร์อะไรบ้างนะครับ มีความน่าซื้อแค่ไหน ไปชมกันต่อได้เลยครับ สำหรับ Lenovo Yoga นะครับ ก็ถือว่าเป็นซีรีส์โน้ตบุ๊กที่เน้นความพรีเมียมแล้วก็ High-End เหมาะเลยสำหรับนักเรียนนักศึกษาหรือว่าคนทำงานที่ต้องการโน้ตบุ๊กที่ให้ประสบการณ์ใช้งานที่มากกว่านะครับ แล้วก็เครื่องนี้มาพร้อมกับตัว Intel EVO Platform นะครับทำให้เราเนี่ยมั่นใจเลยนะครับ เรื่องของความแรง การตอบสนอง แบตเตอรี่ที่ยาวนานหน้าจอที่สวยงามนะครับ การเชื่อมต่อที่ครบครัน เรียกได้ว่าถ้าใครต้องการโน้ตบุ๊กที่ใช้งานได้ดีแน่นอนนะครับ ก็มองไว้เป็นตัว Intel EVO Platform ด้วยกัน สำหรับตัวสเปคเต็มนะครับ กับ Lenovo Yoga เจ็ด ไอ ตัวนี้บอกเลยว่าได้ความสดใหม่อย่างแท้จริงนะครับ เพราะว่าเรื่องของตัว ซี พี ยู นะครับ จะได้เป็น Intel Core i เจ็ดสาม รหัส P Series นะครับ มีค่า ที ที พี เนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบแปด วัตต์ด้วยกัน เรียกว่าทำงานแบบ Hybrid Core ยุคใหม่เลย สิบสอง Core สิบหก Thread นะครับซึ่งก็จะมีอยู่ สอง สเปคด้วยกันหลักๆนะครับ เป็นตัว Intel Core ไอ ห้า หนึ่งสามสี่ศูนย์ พี และก็ตัว Intel Core ไอ เจ็ด หนึ่งสามหกศูนย์ พี ด้วยกัน ในส่วนตัวการ์ดจอนะครับ ก็จะเป็นแบบ On Chip Intel Iris Xe Graphics ซึ่งตอบโจทย์เลยสำหรับการทำงานทั่วไป หรือว่าทำงาน Creator เพราะว่ามีเรื่องของตัวฟีเจอร์พิเศษทำงานร่วมกันทำให้ได้เรื่องของการประมวลผลที่ดีแน่นอน ในส่วนของตัวหน่วยความจำ แรมนะครับ ก็จะเป็น แรมแบบ On Board มา สิบหก กิก แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า บัส ห้าพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ ซึ่งก็ถือว่าเหลือเฟือและก็เพียงพอต่อการใช้งาน สำหรับตัว Storage นะครับ ก็จะเป็น เอส เอส ดี เอ็ม พอยต์ ทู เอ็น วี เอ็ม อี พี ซี ไอ อี Gen สี่ นะครับ ทั้งความจุ ห้าหนึ่งสอง กิกะไบต์ แล้วก็ หนึ่ง เทราไบต์ ส่วนหน้าจอนะครับ ก็จะเป็น Sizing ขนาด สิบสี่ นิ้ว ความละเอียดเป็น Full เอช ดี Plus หนึ่งเก้าสองศูนย์ คูณ หนึ่งพันสองร้อย พิกเซล นะครับ เป็นแบบทัชสกรีนด้วย ทำให้เราสามารถใช้นิ้วมือหรือว่าปากกาในการแตะได้ตามสไตล์ของ Notebook ทู in วัน หรือว่า Multi Mode ส่วน Panel นะครับ ก็จะเป็น OLED ฉะนั้นแล้วเรื่องของความสว่างนะครับ สีตรงแบบ P สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ตอบโจทย์สำหรับคนที่ทำงานสาย Creator ตัวจริงแน่นอน ส่วนการเชื่อมต่ออื่นก็ถือว่าครบครันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Thunderbolt สี่ สอง พอร์ต Wi-Fi หก อี และตัว โอ เอส เองก็ได้เป็น Windows สิบเอ็ด Home สามารถใช้งานได้ทันทีเลย มาพร้อมกับตัวโปรแกรมนะครับ Microsoft Office Home and Student สองพันยี่สิบเอ็ด ทำให้เราเนี่ยสามารถใช้งาน Word Excel PowerPoint ได้ทันทีติดเครื่องยาวๆนะครับ ไม่ต้องไปซื้อแยกแต่อย่างใด การรับประกันเองนะครับ ก็เป็นแบบ สาม ปี Premium Care นะครับ ก็คือ สาม ปีแรกก็คือ สาม ปีนั้นเนี่ยจะเป็นแบบ On Site Service ซ่อมถึงบ้านด้วย เรียกว่าสบายใจหายห่วง และใน หนึ่ง ปีแรกนั้นนะครับ ก็จะได้ประกันอุบัติเหตุด้วยแบบเคลมได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียกได้ว่าเราเนี่ยมั่นใจเลยเรื่องของบริการหลังการขาย ส่วนราคานั้นก็ต้องบอกเลยว่าเขายังไม่ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการมานะครับ แต่ผมคาดการณ์ว่าคงจะอยู่ที่ราวๆ สี่หมื่น บาทบวกลบ แล้วแต่ตัวสเปคนะครับ อย่างไรก็ตามเดี๋ยวผมจะแปะตัวสเปคแล้วก็ราคาขายจริงเอาไว้ที่ด้านล่างอีกทีหนึ่งแล้วกัน สรุปจุดเด่นนะครับสำหรับ Lenovo Yoga เจ็ด ไอ ที่ผมลองใช้แล้วชอบก็เลยอยากจะมาแชร์กันนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ มันก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊ก ทู in วัน ยุคใหม่นะครับ ที่มีเรื่องของประสิทธิภาพในการใช้งานนะครับ ที่แรงลื่นเลยจากการที่ใช้ ซี พี ยู เป็น Intel Core ไอ เจ็ดสิบสาม แล้วก็ได้ตัว Intel EVO Platform อีกด้วย ต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของประสบการณ์ใช้งานในรวมนะครับ ตัวหน้าจอก็ถือว่าดูดี เพราะว่าตัวจอเนี่ยเป็น OLED ให้สีสันที่สดใสสวยงามสมจริง เอาไปทำงาน Creator แบบมืออาชีพเนี่ยได้เลยนะครับ เอาว่าถ้าใครต้องการโน้ตบุ๊กตัวเก่งสักเครื่องหนึ่งนะครับที่เป็น ทู in วัน Notebook ผมว่าตัวนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอน ต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของตัวดีไซน์โดยรวมนะครับ บอกเลยว่า Lenovo Yoga เจ็ด ไอ ตัวนี้ดีไซน์ได้สวยงามครับตามสไตล์ของ Lenovo ตัวจริงเลยนะครับ Material เองเนี่ยก็จะเป็นโลหะอลูมิเนียมทั้งชิ้น ฝาหลัง palm rest ด้านล่าง ข้อต่อบานพับก็คือทั้งพรีเมียมแล้วก็สวยงามดูลงตัว ผมเชื่อว่าหลายคนมองแล้วต้องชอบอย่างแน่นอน ต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของตัวเว็บแคมก็เป็นแบบ Full เอช ดี ให้ความคมชัดสูงนะครับแบบ สอง ล้านพิกเซล รวมไปถึงมีเรื่องของตัว Intel EVO เนี่ยมาช่วยด้วยเป็น เอ ไอ ทำให้ภาพเนี่ยคมชัดกว่าเดิม ลด noise ลงไปนะครับ แล้วก็ในการคุยกันนะครับ เสียงเองก็มีการปรับจูนให้มันคมชัดยิ่งขึ้น และก็ตัดเสียงรบกวนออกไปด้วย นอกจากนั้นนะครับ ยังได้เรื่องของ ไอ อาร์ Camera นะครับ เราเนี่ยสามารถสแกนใบหน้าเข้าใช้งานได้เลย เรื่องของความปลอดภัย ความสะดวก อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญของการใช้งานโน้ตบุ๊กในยุคนี้ ในส่วนของประสบการณ์ใช้งานโดยรวมของภาพและเสียงนะครับ ก็ถือว่าเหมาะเลยสำหรับคนที่เอาไปเรียนเอาไปเล่นได้นะครับ เพราะว่าจอเองก็เป็น Dolby Vision ลำโพงเองก็เป็น Dolby Atmos นะครับ เรียกว่าเครื่องเดียวจบเอาอยู่แน่นอน ทั้งเรื่องของการทำงาน หรือว่าในความบันเทิง ดูหนังฟังเพลงเล่นเน็ตไป ต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของการใช้งานแบตเตอรี่นะครับที่ยาวนาน ผมลองดูแล้ว แปด ชั่วโมงเนี่ยถือว่าใช้งานทั้งวันได้แบบสบายๆเลย หรือว่าถ้าใครจะเอาอะแดปเตอร์นะครับ Type C พี ดี เนี่ยจากอุปกรณ์อื่นๆมาชาร์จไฟกลับเข้าเครื่องนี้ก็ทำได้ เพราะว่าตัวนี้เป็น Thunderbolt สี่ นะครับแบบ Full Function สุดท้ายนะครับกับเรื่องของฟีเจอร์แล้วก็ดีไซน์นะครับแล้วก็ความละเอียดรวมทำให้ Lenovo Yoga เจ็ด ไอ เครื่องนี้นะครับเป็นโน้ตบุ๊ก สิบสี่ นิ้วแบบ ทู in วัน พับได้ สามร้อยหกสิบ องศา ใช้งาน multi-mode โหมดแล็ปท็อปนะครับ โหมดเต็นท์ โหมด stand โหมดแท็บเล็ตเนี่ยที่น่าซื้อแล้วก็ลงตัวกับช่วงราคาประมาณ สี่พัน บาทอีกหนึ่งเครื่องเลยในตลาดณตอนนี้ สำหรับข้อควรรู้ก่อนซื้อก็มีอยู่เล็กน้อยนะครับ อย่างแรกเลยก็คือตัวปากกานี่แหละนะครับ มันยังเป็นปากกาที่ไม่ใช่การชาร์จแบบ ยู เอส บี ซี นะ เราจะต้องใช้ถ่าน ซี เอ ในการใช้งานเป็นพลังงานอยู่ เออผมว่ามันก็แอบไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ในการจัดเก็บตัวปากกาเองก็จะเป็นแบบแท่นวางแบบนี้นะครับ มันก็อาจจะดูธรรมดาไปหน่อยในยุคนี้ ต่อมานะครับก็เป็นเรื่องของตัวหน้าจอเลย ห <laughs> น้าจอเนี่ยจากการที่มันเป็นจอกระจกนะครับทัชสกรีนได้จอสวยแหละอันนี้แข็งแรงทนทาน แต่มันก็แอบจะสะท้อนแสงเยอะ ใช้แล้วในการนั่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่บ้านร้านกาแฟก็ต้องนั่งในมุมหรือว่า position ที่มันแสงสะท้อนน้อยที่สุด มันจะได้ไม่รบกวนสายตาเรานะครับ ดีไซน์การออกแบบนะครับของ Lenovo Yoga เจ็ดไอ ตัวนี้ก็บอกเลยว่ามีความพรีเมียมแล้วก็สวยงามนะครับ ซึ่งมีน้ำหนักนะครับอยู่แค่ หนึ่งจุดสี่เก้า กิโลกรัมเท่านั้นเองจากสเปคอะนะ แล้วก็ความบางนะครับอยู่ที่ สิบหกจุดสี่เก้า มิล ถือว่าเป็นมุกที่มีความบางเบามากๆเลยกับการที่เป็น ทู in วัน นะครับ แล้วก็อย่าลืมว่าเป็นจอทัชสกรีน จอกระจก แล้วก็มีบานพับที่สามารถกางได้ สามร้อยสิบ องศาด้วยกันนะครับในส่วนนี้ โดยรวมเป็นโน้ตบุ๊กที่ขอบหน้าจอบางนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของตัวคีย์บอร์ดขนาดใหญ่ AccuType นะครับ มีลำโพงติดตั้งเอาไว้ด้านซ้ายและขวา สอง ตัวด้วยกัน ซึ่งก็เป็นลำโพงที่เสียงดีเสียงดังประมาณหนึ่งเลย มี touchpad ที่ขนาดใหญ่นะครับ เพียงพอต่อการใช้งาน ดีไซน์ก็เป็นแบบซ่อนปุ่มนะครับ คลิกซ้ายคลิกขวาเอาไว้ แล้วก็บริเวณทั้งหมด palm rest ทั้งหมดตรงนี้นะครับ เป็นโลหะ เวลาที่เราวางลงไปเนี่ยก็จะสัมผัสได้ถึงความพรีเมียม สุดท้ายในมุมนี้นะครับ ก็จะเป็นแบชตัวโลหะ Lenovo Page ตามสไตล์ของ Lenovo ในทุกรุ่นเลย ต่อมานะครับ ด้านหลังของตัวเครื่องเนี่ยเราก็จะพบกับในส่วนของตัวดีไซน์ที่เรียบง่ายนะครับ แล้วก็ดูดีนะครับ มีโลโก้ Yoga อยู่ หนึ่ง จุดด้วยกัน ดีไซน์เนี่ยดูน้อยแต่มากนะครับ แต่ก็ทำให้ดูพรีเมียมเป็นอย่างดีเลย โลหะทั้งชิ้นเหมือนกันนะครับ ในส่วนนี้บานพับเองก็สามารถกางได้ สามร้อยหกสิบ องศา เพราะว่ามันเป็นบานพับแบบ สอง แกนแบบนี้ กางไปแล้วมันก็จะกางต่อไปแบบนี้นะครับ เห็นไหม เมื่อกางแล้วตัวคีย์บอร์ดเองมันก็จะปิดตัวเองอัตโนมัติด้วย พร้อมกับมีเซ็นเซอร์นะครับ ไจโรหมุนหน้าจอให้อัตโนมัติ เวลาที่เราเนี่ยใช้งาน multi-mode ต่างๆ ส่วนอื่นๆนะครับ ในมุมนี้เราก็จะเห็นถึงจะเป็นเรื่องของตัวชัตเตอร์ด้วย เราสามารถเลื่อนปิดเปิดได้กรณีที่เราไม่ใช้งาน เว็บแคมเองนะครับ ก็จะเป็นแบบ สองล้านพิกเซล ให้ความคมชัดสูงเลยมากกว่าโน้ตบุ๊กทั่วไปในการวิดีโอคอลหรือว่าประชุมออนไลน์นะครับ แล้วก็ยังเป็นโมดูลนะครับ การติดตั้ง ไอ อาร์ Camera ไว้ด้วย ช่วยให้เราเนี่ยสามารถสแกนใบหน้าเข้าใช้งานได้ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องกรอกรหัสแบบเดิมๆอีกต่อไปแล้ว
ทดสอบนะครับใช้งานเว็บแคม Full เอช ดี แล้วก็ไมโครโฟนด้วยในการวิดีโอคอลต่างๆนะครับหรือว่าในการเรียนออนไลน์ ก็ต้องบอกเลยว่าเฮ้ยภาพค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับ ส่วนเสียงผมก็เชื่อว่าชัดเจนไม่แพ้กัน
ส่วนด้านล่างของตัวเครื่องนะครับ ก็จะเป็นดีไซน์แบบเรียบง่ายเลยนะ จะเป็นช่องดูดลมเย็นเข้าไปมียางรองอยู่ สาม จุดด้วยกัน ด้านหน้าเป็น สอง จุดนะครับ ด้านหลังก็เป็น หนึ่ง แถวยาว ส่วนขอบตัวเครื่องนี่แหละนะครับ เป็นดีไซน์ที่ดูแล้วโค้งมนนะครับ จับแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามั่นคงแล้วก็กระชับมือมาอย่างดีเลย ด้านหลังก็จะเป็นเรื่องของช่องระบายความร้อนนะครับ สอง ช่องด้วยกัน ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาแกะให้ดูทีหนึ่งว่าข้างในมันเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ตัวสีสันเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวเครื่องทั้งหมด แบบไม่แบบเป็นสีสัน two-tone อะไรอย่างใดนะครับ ในส่วนนี้ ด้านข้างทางซ้ายนี้ก็จะเป็นช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ แล้วก็มี Thunderbolt สี่ สอง พอร์ตด้วยกัน และก็ช่องต่อหูฟังและไมค์ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับ นอกเหนือจากการที่จะเป็น pen garage ให้เราสามารถเสียบถอดได้แล้วนะครับ ก็ยังเป็นพอร์ต ยู เอส บี Type A หนึ่ง ช่อง แล้วก็ Micro เอส ดี card อีก หนึ่ง ช่องด้วยกัน สุดท้ายก็คือเป็นปุ่ม power นะครับ เราก็สามารถปิดเปิด Sleep Wake Up ด้วยที่ปุ่มด้านข้างตรงนี้เลย ตามสไตล์ของ Lenovo Yoga เขา ในการแกะงัดฝาล่างนะครับ ก็ทำได้ไม่ยากเลย ใช้เพียงไขควงนะครับ แบบหัวดาวเท่านั้นเอง ค่อยๆไขออกมานะครับ จากนั้นก็ใช้มือเปล่าแงะออกมาได้เลย ฝาล่างก็จะเป็นโลหะนะครับ ก็ดูพรีเมียมทั้งชิ้นเลยทีเดียว ด้านในเองเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามีแบตเตอรี่ขนาดใหญ่มากๆนะครับ ใหญ่จริงๆนะ ความจุนี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ด้วยกัน ส่วนนอกจากนั้นนะครับก็จะเป็นเรื่องของตัวเมนบอร์ดและ แล้วก็เรื่องของพัดลม หนึ่ง ตัวขนาดใหญ่นะ มี heat pipe สองเส้นด้วยกัน ส่วนอื่นนะครับก็จะเป็นแรมแบบฝังบอร์ดเนาะ แน่นอนเราคงจะเปลี่ยนหรือว่าอัปเกรดอะไรไม่ได้แล้ว ส่วนตัว เอส เอส ดี นะครับก็จะเป็นแบบ สองสองสี่สอง เป็นแบบตัวสั้นนะครับ ซึ่งโดยรวมนะครับก็เราคงแกะออกมา เพื่อที่จะเป่าฝุ่นมากกว่า ไม่ได้เพื่อจะแบบไปอัปเกรดอะไรเพิ่มเติมแต่อย่างใด อีกหนึ่งจุดเด่นที่ผมชอบนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของตัว Q Control นะครับ เราสามารถปรับโหมดการใช้งานได้ง่ายมากๆเลยนะครับ เพียงแค่กดปุ่มฟังก์ชัน N บวกกับปุ่ม Q นั่นเอง ว่าจะเป็นโหมดประหยัดพลังงานนะครับ โหมด Performance หรือว่าโหมด Auto ต่างๆเนี่ย เรียกว่าฟังก์ชันนี้มีใน Lenovo ทุกรุ่นเลย ทดสอบนะครับการใช้งาน Creator นะครับด้วยการ Export ไฟล์ สี่ เค High Quality เวลา ห้า นาทีด้วย Premiere Pro นะครับ มาดูกันว่าจะใช้งานที่เท่าไหร่กัน กดแล้วนะ Export File Start ปุ๊บเข้าให้ คือปกติแล้วโน้ตบุ๊ก Thin and Light เนี่ยสมัยก่อนเนาะความเร็วความแรงเนี่ยยังไงมันก็สู้ พี ซี เครื่องใหญ่ๆ หรือว่าพวกโน้ตบุ๊ก gaming ตัวหนาๆไม่ได้นะครับ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยด้วย Intel Platform นะครับ Intel EVO เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเขามีเรื่องของเทคโนโลยีในการใช้งานที่ดียิ่งขึ้นนะครับ มีชุดคำสั่งพิเศษ หรือว่ามีฟีเจอร์บางอย่าง อย่างเช่น Intel Quick Sync นะครับทำให้แม้ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กบางเบาแบบ Lenovo Yoga เจ็ด ไอ เครื่องนี้ แต่ก็สามารถ Export ไฟล์ได้เร็วกว่าที่เคยมีมาทั้งหมดเลยนะครับ ก็เรียกนะครับว่าใช้เวลาไปประมาณ สอง นาทีกว่าๆด้วยกัน ซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างเร็วนะ ตัวนี้ก็เป็น Core ไอ เจ็ด รหัส P นะครับ เนี่ยประมาณ สอง นาทีกับอีก ยี่สิบ วิด้วยกัน ถือว่าเผื่อว่าใครเอาไปทำงาน Creator แบบตัดต่อวิดีโอ ก็ตอบโจทย์เหมือนกันนะครับ มาดูผลการทดสอบต่างๆกันนะครับ กับ Lenovo Yoga เจ็ด ไอ ตัวนี้ สเปคเป็นตัว Core ไอ เจ็ด หนึ่งสามหกศูนย์ พี RAM สิบหก กิก นะครับ แล้วก็ เอส เอส ดี หนึ่ง เทราไบต์ด้วยกัน ถ้าเป็นการใช้งานพื้นฐานทั่วๆไปเนี่ยบอกเลยว่าลื่นไหลแน่นอน ดูหนังฟังเพลงเล่นเน็ตนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดู Benchmark อย่างตัว Cinebench อาร์ ยี่สิบสาม กันดีกว่านะครับ คะแนนนะครับ Multi Core เนี่ยจะอยู่ที่ หกพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด คะแนนด้วยกัน แล้วก็ Single Core เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด คะแนนนะครับ ก็ถือว่าแรงลื่นประมาณหนึ่ง เพราะว่าตัวนี้เป็น P Series นะครับ ไม่ใช่ H Series แต่อย่างใด ต่อมานะครับสำหรับ พี ซี Mark สิบ คะแนนเนี่ยถือว่าน่าสนใจนะ อยู่ที่ หกพันสองร้อยแปด คะแนน เรียกว่ามีความแรงลื่นเนี่ยเทียบเท่ากับ ซี พี ยู ที่เป็นรหัส H สมัยก่อนเลยนะ เอาไปใช้งานนะครับ Process นะครับ หรือว่าใช้งานแบบซับซ้อน ผมก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานนะ ต่อมานะครับ ทรี ดี Mark แม้ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กที่เป็นการ์ดจอ on chip Intel Iris E Graphics นะครับ แต่ว่าก็มีคะแนนที่ค่อนข้างสูงแล้วก็ดูดีเลย อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง คะแนนสำหรับ ทรี ดี Mark ทำให้เราเนี่ยเชื่อได้ว่าเอาไปเล่นเกมออนไลน์เนี่ยลื่นไหลแน่นอน ว่าแล้วเราก็ไปดูผลการเล่นเกมกันเลยดีกว่านะครับ ทั้ง สอง เกม พับ จี ผมปรับเป็น Low เฉลี่ยแล้ว frame rate เนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบสาม ด้วยกันนะครับ ส่วน Dota ทู ผมปรับสุดหมดทุกอย่าง เฉลี่ยแล้วจะอยู่ที่ ห้าสิบเก้า frame rate ส่วนตัวถือว่าประทับใจนะครับกับความแรงความลื่นที่ได้มาเมื่อเทียบกับโน้ตบุ๊ก gen ก่อน มาต่อเลยกับความร้อนที่เกิดขึ้นนะครับ เมื่อเรา process benchmark แล้วก็เล่นเกมนะครับ อุณหภูมิสูงสุดของตัว ซี พี ยู เนี่ยจะอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ถามว่าเย็นไหม ก็ถือว่าก็ไม่เย็นนะ แต่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่รับได้นะครับ เพราะว่าตัวเครื่องมันก็ค่อนข้างบาง ส่วนถ้าใช้งานทั่วๆไป อุณหภูมิเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบ กว่าๆ สี่สิบ ห้าสิบ เท่านั้นเอง ก็ถือว่าบทจะแรงก็แรงได้ บทจะประหยัดพลังงานก็ทำได้นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นการทดสอบแบตเตอรี่อ่าก็อยากรู้เหมือนกันว่าใช้งานได้เท่าไหร่นะครับ ก็เปิดดู YouTube ผ่านทาง Microsoft Edge นะครับ ลดแสงลงมาเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ ลดสีลงมาเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เปิดดูยาวใช้งานได้ยาวนานประมาณ แปด ชั่วโมง ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้งานได้ทั้งวันเลยนะครับ ปิดท้ายนะครับกับในส่วนของตัวหน้าจอมาดูค่าขอบเขตสีกันนะครับ ทดสอบด้วยตัว Spider X Elite นะ เอส อาร์ จี บี อยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ Adobe จี บี อยู่ที่ เก้าสิบหก แล้วก็ตัว พี สาม อยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เออ ถือว่าเป็นหน้าจอที่ให้คุณภาพของสีเนี่ยที่ดีมากๆเลยนะครับ เอาไปทำงานทั่วไปหรือว่าทำงาน Creator แบบมืออาชีพอันนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอน สรุปปิดท้ายรีวิวนะครับสำหรับ Lenovo Yoga เจ็ดไอ ตัวนี้ก็ต้องบอกเลยว่ามันเป็นโน้ตบุ๊ก ทู in วัน ตัวเก่งเลยนะครับ ที่ได้เรื่องของตัวสเปคใหม่ล่าสุดพร้อมกับตัว Intel EVO Platform อีกด้วยทำให้ถ้าใครต้องการโน้ตบุ๊กที่มีปากกานะครับ แตะหน้าจอได้ ขีดเขียนได้นะครับ พับหน้าจอได้แบบ multi-mode แล้วก็ได้ความแรงแน่นอนนะครับ ลื่นไหลแน่นอนในการเอาไปใช้เรียน เอาไปใช้ทำงานหรือว่าทำงานพวก creator บ้างนะครับ เล่นเกมออนไลน์บ้าง เออ ผมว่าตัวนี้น่าซื้อ เพราะว่าจอก็สีดีสีตรงเป็น OLED นะ ตัวปุ่มคีย์บงคีย์บอร์ดเนี่ยก็สามารถกดได้ดีตามสไตล์ของ Lenovo Yoga Series เขานะครับ เอาว่าใครกันนะครับกำลังมองหาโน้ตบุ๊กที่ใช้งานได้หลากหลาย ผมว่า Lenovo Yoga เจ็ดไอ ตัวนี้ก็ถือว่าน่าซื้ออีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับ และเพื่อนๆนะครับมีความเห็นอย่างไรบ้างก็สามารถมาบอกกันหน่อยก็แล้วกันนะครับ ปิดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยสำหรับในคลิปนี้เรียลรีวิว AdminPong ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ